สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สูตรเลขหวยฮานอยนะคะ สูตรที่1นะคะ เราก็ทราบผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามสูตรเลขฮานอยที่1ของ แอดนะคะ ในวันที่15พฤษภานะคะก็จะทราบผลนะคะว่า เลขที่เราคำนวณกันไว้นะคะ เข้านะคะ นี่ก็เข้า มา3วันแล้วนะคะตั้งแต่วันที่23พฤษภานะคะ23 24และ25นะคะ เลขฮานอยเราเข้าที่ ข้างบนออกนะคะออกที่211นะคะ ออกที่211นะคะข้างล่าง14นะคะ นี่จะเป็นผลฮานอยนะคะที่ออกนะคะ ข้างล่าง14ข้างบน211นะคะ ก็ ถูกในเลขที่เราเน้นกันเลยนะคะสาย1นะคะ แอดเน้นให้เพื่อนๆที่31 41 51นะคะแต่เราไม่มีที่11นะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เราถูกเลขล่างนะคะที่41นะคะ แล้วก็ถูกเป็นงวดที่3แล้วนะคะ ถูกที่ตัวแอดเน้นเลยนะคะ แอดเน้นให้ที่2 4 6 8ชุดนะคะถูกที่41นะคะ เมื่อวันที่24นะคะแอดก็ให้2 4 6 7 7ชุดนะคะถูกที่97นะคะ และแอดก็ให้วันที่24นะคะ23นะคะแอดก็ให้ที่2 4 7ชุดนะคะ2 4 6 7ชุดถูกที่31นะคะ และวันที่25นี้แอดก็ให้2 4 6 8 8ชุดถูกที่41นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะ ในที่แอดเมน แต้มสีให้กับเพื่อนๆเข้านะคะเข้ามากัน3งวดแล้วนะคะ1 2และ3นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอ ลุ้นกันในวันที่26อีกนะคะ พฤษภา เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรกันต่อนะคะ ขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ26 พค 63นะคะ เลข ฮานอยนะคะอันนี้27นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาทำ ในเลขวันที่26กันนะคะ เราจะใช้เลข คำนวณสูตรของเรานะคะ แอดจะไม่บอกที่มาที่ไปนะคะเพื่อนๆแอดจะทำเป็นสูตรมาให้เลยนะคะ เราจะใช้เลข6กับ8นะคะในการบวกนะคะ จะได้14นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ4นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะ เป็น5เป็น6เราจะเอา6เนี่ยมาบวกกับ5คงที่นะคะ6บวก5เท่ากับ11นะคะเราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ1นะคะ1นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น2เป็น3เป็น4นะคะ เราก็จะได้เลข ชุดนี้นะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มกันชุดที่4นะคะ4 1 4 2 4 3และ4 4นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 1 5 2 5 3และ5 4นะคะ คู่ชุดที่6นะคะ6 1 6 2 6 3และ6 4นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เม้มนะคะ เม้มให้กับเพื่อนๆ กันไปเลยนะคะ4 5 6นะคะ เราจะได้เลขเน้นของเรานะคะ เราจะเน้นกันที่ชุด เดี๋ยวเราจะเน้นกันที่ ชุดนี้กันนะคะ ชุด4นะคะ4 2ไม่ใช่4 4นะคะ4 2 4 3 4 1 6 4 5 4อันนี้41นี่เรากันเอาไว้นะคะเพื่อนๆเป็นกันตัวกันนะคะเป็นตัวรองนะคะ แล้วเราจะมาเล่นกันที่1 2 3 4 5 6 6แล้วนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ2 4 6เอาเป็นที่52นะคะ และ62นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบที่แอดเน้นให้ก็ได้นะคะ แอดจะเน้นแค่ที่8ชุดเองนะคะ อันนี้ กันไว้นะคะเผื่อจะติด3 1อีกนะคะเราก็กันเผื่อไว้ก่อนนะคะในสาย1นะคะก็คือ4 1แต่ถ้าเพื่อนๆชอบ5 1 6 1ก็ได้นะคะ แต่แอดจะเน้นในชุด ที่ติด4นะคะ ติด4ติด5ติด6นะคะก็คือ อันนี้ตัวรองนะคะคือ4 1นะคะ ตัวกัน แป๊บนะคะเราจะเน้นกันที่4 2 4 3 4 4 5 2 6 2 5 4และ6 4นะคะ ส่วน5 3 6 3นี้ ก็ เล่นเป็นรองก็ได้นะคะน้อยๆนะคะ เล่นเป็นตัวรองได้นะคะ ค่ะ ขอฝาก เพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนเย็นนะคะของวันที่26นะคะพฤษภา63นะคะ กับเลขที่ออกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะกับ เลขฮานอยนะคะวันที่26นะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะเฮงๆกับเลขฮานอยนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆดูคลิปเลขฮานอยด้วยนะคะเพราะแอดก็เพิ่งจะมาคำนวณสูตร กันนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมเลข คำนวณสูตรหวยลาวกันนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ